ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่เช้านี้นะครับ เป็นวันที่3นะครับ ของเดือนมกราคม 67นะครับก็ขอสวัสดีปีใหม่สำหรับเพื่อนสมาชิกทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ได้ติดตามมาเป็นระยะเวลา หลายปีนะครับ <coughs> สำหรับเช้านี้นะครับที่จะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิก ได้รับทราบก็คือในเรื่องของ เพลี้ยไฟนะครับ เพลี้ย ไรแดงนะครับไรแดงในสวนเกิดการระบาดนะครับ คือกรณีเพื่อนสมาชิกลองสังเกตต้นนี้ดูนะครับ ดูใบก็จะห่างเพราะใบเขาร่วงนะครับเพราะเกิดจาก เพลี้ยไฟนะครับ เพลี้ยไฟตรงนี้มันเข้าทางทิศเหนือมันมากับลมนะครับทิศเหนือจะชี้ไปทางที่ยอดนี้ชี้นะครับทิศเหนือพอเข้าสู่ต้นนี้นะครับแรกๆเราจะเห็นแค่ใบด่างใบ หมองหมองมนมนนะครับที่ผมได้ทำคลิปไปแล้ว แต่ขณะเดียวกันผมก็ได้ฉีดยานะครับหมุนเวียนในเรื่องของยา ออทูธนะครับเกี่ยวกับ ยาที่เป็นของไรแดง แล้วก็ผสมกับไม่ได้ผสมสลับนะครับสลับกับ ไซเพอร์เมทรินด้วยสลับกับแลมด้าไซฮาโลทีนด้วยสลับกับฟิโพนิลไปเรื่อยๆนะครับสัปดาห์ต่อสัปดาห์นะครับ แต่ก็ยังเกิดการระบาดนะครับเกิดการระบาดอยู่ ทางทิศเหนือพัดผ่านตรงนี้นะครับแล้วก็กระจายมาต้นนี้นะครับเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับมันมาตามช่องลม ช่องลมประมาณนี้นะครับเข้ามาตรงนี้นะครับก็มาติดต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็เป็นนะครับ ฉีดยาแล้วนะครับแต่ไม่หายนะครับใบก็จะร่วงนะครับประมาณนี้ แล้วก็ลามมาต้นนี้อีกนะครับเพราะมันเป็นช่องนะครับมันเป็นช่องลมนี่ครับนี่เป็นช่องนี้ ผมก็เลย ซื้อยามาตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ก็แตกยอดดีครับ แตกยอดแต่ขณะเดียวกันก็เป็น ไรแดงนะครับสาเหตุอย่างนี้นะครับสาเหตุอย่างนี้เกิดจากการที่หนึ่งมันเป็นช่วงของ คาบเกี่ยวใน ฤดูฝนเข้าสู่ฤดูหนาวฤดูหนาวลมแรงนะครับดินแห้ง แล้วไรแดงก็มากับ อากาศเย็นอากาศแห้งแล้งแล้วก็ลมแรงนะครับพอเข้าสู่นะครับลมจะพัดผ่านมาทางทิศเหนือมันก็จะมาติดนะครับมาติดมาเกาะ นะครับแล้วก็มาแพร่ขยายพันธุ์นะครับ แล้วก็มาเจาะกินใบทุเรียนของเรานะครับ พอดูดกินน้ำทุเรียนของเราแล้วนะครับ แล้วเราก็ฉีดยานะครับที่เรามีอยู่นะครับที่เรามีอยู่เป็นหมู่กลุ่มที่1กลุ่ม2กลุ่ม3กลุ่ม4กลุ่ม5กลุ่ม6ยันจนถึงเป็น เพียงกลุ่ม6นะครับที่ผมมีอยู่นะครับเพียงกลุ่ม6ก็มี เสริมเข้ามาเป็น กลุ่มที่ 12 นะครับ ฉีดแล้วนะครับเป็นลักษณะที่เอาไม่อยู่นะครับ มันระบาดแล้วก็เรียกว่ามันดื้อยานะครับ ก็เลยอยากจะแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิกว่าลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะ ไรแดงนะครับเขาดื้อยาพอเขาดื้อยาแล้วเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะสาเหตุจากการที่เราใช้นะครับใช้สารเคมีเป็นกลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 2 กลุ่มที่ 3 กลุ่มที่ 4 กลุ่มที่ 5 กลุ่มที่ 6 ประมาณนี้ซึ่งเป็นยาไม่แรงโดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะกรมวิชาการบอกว่า ถ้าเป็นยาที่เป็นกลุ่ม 3 กลุ่ม 4 นะครับเช่น ของแลมด้าไซฮาโลทีนนะครับถ้าฉีดบ่อยนะครับฉีดบ่อยกรณีหรือเรานำไปฉีดนะครับ ที่ช่วง ไรแดงระบาดนะครับแลมด้าไซฮาโลทีนนะครับถ้าฉีดอยู่ประมาณสัก 2-3 รอบจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ ไรแดงมีการระบาดเพิ่มมากขึ้นนะครับเอาไม่อยู่อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งจึงต้องสลับสารและกลุ่มยาซึ่งเป็นยาที่กำจัดไรแดงโดยเฉพาะอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ตอนนี้ผมซื้อมาแล้วเดี๋ยวเย็นนี้ผมจะซื้อ เย็นนี้ผมจะฉีดนะครับผมซื้อมาแล้วนะครับพอดี Shopee มาส่งเมื่อวานตอนเย็นนะครับพอดีฉีดไม่ทันมัน1 ทุ่มพอดีนะครับเขามาส่งก็คงจะมีประมาณเท่านี้ก็คงจะเป็นประสบการณ์ไม่มากก็น้อยในเรื่องของ ไรแดงระบาดนะครับเกิดจากสาเหตุในช่วงอากาศด้วยในช่วงของความแห้งแล้งด้วยในเรื่องของที่เราฉีดโดยเฉพาะที่เราฉีดสารนะครับฉีดสาร เคมีเข้าไปนะครับ ทำให้มีการดื้อยานะครับมีการดื้อยาแล้วก็เพิ่มความระบาดรุนแรงก็คงจะมีประมาณนี้ก็คงจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ